สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง MeMeiji นะคะซึ่งก็จะมาเล่นเกมแน่จริงอย่าวิ่งดินะ แล้วก็เพิ่งได้ตัวละครมาใหม่ก็จะเป็น น้องเขียวนะคะที่มีใบไม้ติดอยู่บน หัว ก็จะเล่นเลยนะคะกดเป็นโหมดทั่วไปนะ ซึ่งเราจะมาโชว์ความเกรียนของเรา โอเคแล้วเรื่องที่3เรามั่นใจในตัวเองว่าไม่เป็น ไม่เป็นจริงด้วยแต่ว่าไอ้คนที่ใส่หน้ากากดำผมทองเขาเป็นนะคะ เราก็จะเปิดกล่องอย่างแรกเลยก็จะแกล้งเพื่อนในการวางกับดักไว้นะคะแต่ผีไม่ไปฆ่าทุกคน อ้าวไม่ใช่ไปฆ่าดิไม่นี่ แล้วเขาก็จะกลายเป็นปีศาจหมูนะแต่เราก็หายตัวกลับมาเปิดกล่องอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ปลอมตัวนะคะทุกคน เป็นการปลอมตัวที่เนียนมาก จะเปิดกล่องโอ้เขาเห็นเราทุกคน ไอตัวน้องเขียวเนี่ยถ้าเราเป็นปีศาจเราก็จะกลายเป็น อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ เราก็เลย ไม่ค่อยได้เล่นน้องบ่อย แต่เพิ่งได้ จะเจอดีแน่ นี่ ซึ่งกล่องหายากอยู่นะ แต่วันนี้ก็คือกดปุ่มวิ่งตามที่ไม่มีอะไรเลยก็จะวิ่งช้าเหมือนเดิม การที่เราจะเอาตัวรอดได้ดีที่สุดก็คือลากใส่เพื่อน เราก็จะรอดเลย แอบก่อนนะคะทุกคนเขาจะเปิดกล่อง คำสาปทิศทางเป็นอะไรที่แย่นะแต่ว่าไม่ได้แย่ที่สุดเพราะว่ามี อีกอย่างที่แย่กว่านี้ก็คือ คำสาป HP อะเวลาถ้าเรา ได้เนี้ยใช่ไหม เราเลือดก็จะลดลงยิ่งคนเหลือน้อยๆอ่ะยิ่งลด แล้วก็ตาย ไม่เพิ่มความเร็วนะคะวิ่ง ลากใส่เพื่อนแต่เองก็โดนเอง เวลาเราเป็นเลือดเราก็จะลดทีละหนึ่งนะ โอ้อันนี้อย่างเนียนตอนแรกไม่สังเกตนะ คำสาป HP มาแล้วทุกคน เนี่ยแล้วก็เป็นอีกแล้วอ่ะ ทำไมคุณใจร้ายกับเราจัง <laughs> โดนสักคนหนึ่ง เราก็จะให้ใครคนหนึ่งเขาเป็นแบนจนเรื่อยๆนะ แล้วก็ไล่เปิดกล่อง อันนี้ไว้เกมเพื่อนได้ ไอ้ยายแมงมุมนะแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือกับดัก แล้ววางให้เพื่อนตอนที่ ผีกำลังมาตอนนี้วางใส่ ผี ก็ ใช้ได้ เนี่ยเพื่อนลากมา แล้วก็เป็นแทน เดี๋ยวคนที่เป็นปีศาจไม่นะเขาก็จะตายแล้วเพราะว่า เขาเลือดเหลือน้อยแล้วเราก็กลายเป็นปีศาจแทนเขา โห แต่ไม่เป็นไร หยุดซะนะฉันน้องเขียวฉันจะไม่เป็น ก็จะยื้อให้เขาเลือดลดนะแต่เขาก็จะเลือกที่จะเปิดก่อน คำสาปให้พี่ คือมันลดไปเยอะมากอะ โอ้ my god อาวิ่งวนอย่างนี้แล้วก็ชนะ นี่น้องเขียวนำโชคนะคะ และที่หนึ่งก็จะเป็น เหรียญ534เหรียญนะคะ เราก็มาสุ่มกันหนึ่งตัวจะได้ตัวอะไร ทาดาเฮ้ยสาวนักสำรวจน่ารัก ถึงแม้เราจะได้ตัวละครไหนก็ยังไม่เล่น นี่ คนนี้มีเอฟเฟกต์นะ ซึ่งเราจะมาดูนะคะเราจะสามารถผสม หินแห่งวิญญาณอะไรได้บ้างไม่ได้สักอัน นี่แล้วก็กลับมาใช้ตัวเดิม ซึ่งเราอยากได้ skin วิ่งไล่จับเฉพาะนะคะเวลาเราเป็นปีศาจ HP ก็จะเพิ่มขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน เราจะได้ตัวอะไร เราได้แกะ โอเคน่ารักอยู่นะน้องแกะ สู้หนูแกสปี้ได้อยู่โอเค วันนี้เราก็เล่นแค่ตาเดียวนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย